สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆผู้ที่มีน้ำใจดีน้ำใจงดงามนะครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ พรสงฆ์จัดพระ ให้ชมกันแบบสวยๆงามๆนะครับเป็นพระ สมเด็จที่ เก็บไว้นะครับแล้วก็ อยากจะให้ชม กับจากผู้ใหญ่ใจดีมอบให้มานะครับวันนี้พรสงฆ์ ครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถินนะครับแล้วก็ นี่แหละครับ ถ้าตายพรสงฆ์ก็มีแค่นี้ ทำบุญตักบาตรเสร็จขึ้นมานะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์เชแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านนะครับผู้ที่มีน้ำใจ กดไลค์กดแชร์และก็ยัง ให้ความเคารพ นะครับนับถือกันนะครับ วันนี้พรสงฆ์ก็จัดให้ชมตามรูปแบบของพรสงฆ์ ชวนชมพระนะครับ ก็ เสร็จสิ้นภารกิจงาน ที่ผมได้ไปทำเกี่ยวกับเรื่องงาน ศพ ญาติกันยายของภรรยาเรียบร้อยดีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี โอ้โหผู้คนมากมายนะมาร่วมงานเพราะว่าคนที่ไปงานเขาบ่อยๆเนี่ย นะเวลาเรามีงานอะไรคนก็จะมานะ พอตาเขาไปแม่ยายเขาไปงานบ่อยคนก็เป็นพันคน มีก๋วยเตี๋ยวกาแฟน้ำดื่มขนมเดิมเนยแตงโมแล้วก็ซื้อไปให้เขาพระก็เยอะนะบ้านนอกพระก็หายากนะ พระเนี่ยแหมกว่าจะได้ วัดหนึ่งห้าองค์สามองค์ ผมก็นิมนต์ นิมนต์ อ่า สิบวัดอะได้มา ยายอ่าคุณยายอายุเก้าสิบสาม ได้มาหกสิบ เจ็ดสิบองค์ บอกไม่มีละในเขตตรงนั้น สิบวัด เจ้าคณะอำเภอก็มาเจ้าคณะตำบลก็มาจัง จังหวัดไม่มาที่เดียวนั่นนะดังนั้นก็มาทุกที่ นะครับ พระครูโน่นพระครูนี่ก็เยอะแยะนะงานศพก็อย่างว่าแหละคนแก่ใครก็อยากมา พรสงฆ์ก็ เจ้า พระระดับ หัววัดก็องค์ละ สองพัน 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 สิบกว่าองค์ ดังนั้นก็ ถือว่าท่านมาไกลอยู่นะขึ้นรถมาแต่พระก็ต้องมีค่าใช้จ่าย บางท่านมาไม่มาเปล่ามีซองมี พระไตรมาด้วยนะพระเที่ยวนี้เขาก็อย่างนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับพระบ้านนอกนะ พระกรุงเทพเขาก็อีกแบบหนึ่งเขาก็ดีนะว่ากันไปตามเรื่องนะ อันนี้พูดถึงความดีของพระความดีของผู้ผู้วายชนแกเป็นคนชอบทำบุญคือยายคุณยายของ ภรรยาผม นะครับใครมาบ้านก็จะเห็นจะรู้ภรรยาผมคุยได้ทุกคนนะ เราก็ไปทุกคืนนะทุกวันไปสวด มาเผาเสร็จก็มาเลยทำบุญเจ็ดวันตายวันพระเผาวันพระเหมือนกันเอา เขาบอกเผาไม่ได้บอกไม่เป็นไรเผาได้หมดนะครับ แต่นาฏราชพุนพระผู้ใหญ่เราก็ถวายไปสี่องค์ละสี่พันนะสองพันห้าองค์สี่พันสององค์แล้วก็พระครูเจ้านะตำบลไงจะถวายถูกได้ไง ก็จัดไปใส่ไป ก็ได้เงินจากนี่แหละเพื่อนๆไปด้วยตอนผมทำบุญไป เกือบหกเจ็ดหมื่น นะท่านทำศพคุณยาย เรื่องอาหารการกินและหน้าตาตะโพนเครื่องไฟเครื่องไม่รู้จัดไปทุกอย่างดีหมด เพราะว่า เรา ทำก็แม่เพราะว่า แม่เนี่ยคุณยายเนี่ยเขาเลี้ยงแฟนมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ แบบบอก อ่าคุณแม่เขา เวลาพ่อเขาเสียไง เวลา พ่อเขาเสียปุ๊บคุณแม่ก็ออกไปทำงาน ที่นอกนะ ครอบครัวไปไม่มีใครเป็นเสาหลักก็เหลือตากับยาย คุณยาย นาคโพสีนะนามสกุลโพสี เลี้ยงมาตั้งเยอะๆเล็กๆเลยไปยันเจ้าแฟนผมจบมหกอ่ะจบมสามเลี้ยง ดูแลขายขนมจีนเก็บผักขายยาย ก็เลยก็เลยก็นึกถึงความกตัญญูกตเวที เนี่ย ก็เลยจัดให้ แฟนเขาจังเต็มอิ่มเลยไม่ต้องพูดมาก จะเอาอะไรให้บอกเรายาปลาปิ้งมีหมดขนมนมเนยกาแฟก๋วยเตี๋ยว ทั้งเจ็ดวันน่ะดูแลให้ทั้งหมดนะ เขาบ้านนอกเขาไม่ทิ้งศพนะเขาเฝ้าไว้เถอะเลยนอนเฝ้าเลยจุดธูปกันทั้งคืนทั้งวันเลย มีพักกะกลางคืนกะกลางวันกะกลางวันนี่เป็นผู้หญิงกะผู้ กลางคืนก็ผู้ชายทั้งนั้นแหละ ให้มีน้ำ สักบ้านนอกก็ยังว่าอะไรน้ำเปลี่ยนนิสัยหน่อยมาสนุกสนานเขาละ เริ่มไม่ได้ก็จะไม่มีการพนัน เออเนี่ย ญาติพรสงฆ์ก็เยอะแยะแต่พรสงฆ์ก็จะไปกลับทุกวันเจ็ดคืนเจ็ดวัน เพราะว่า เราดูแล ผู้วายชน เพราะว่าแฟนเขายังอยู่เราก็ให้กำลังใจแม่บ้านเรา เนี่ย เนี่ยพรสงฆ์ก็ไป ครับชมพระองค์แรกนะ เขาก็ดีเหมือนกันเนื้อสวยดีนะครับอืมเปลี่ยนสมเด็จเนื้อเหลืองนะ เหลืองชิ้นฟักนะครับ นี่ก็ เห็นแล้วก็ดูดีนะครับไปบ้านนอกนะครับ เขามีพระเขาก็เทศนะเมื่อวานจับใจความได้ เออ คุณโยมชอบทำบุญที่นั่นที่นี่พระครูด้วยนะเจ้าคณะตำบลเทศนะ คนเราเนี่ย ตายไปแล้วเขาบอกว่าไม่มีทางหรอกที่จะไม่ได้มาเกิด ได้เกิดอย่างแน่นอนนะใครทำดีก็ได้เกิดที่ดีใครทำไม่ดีก็จะไปเกิดที่ไม่ดีจุติไม่ดีผมจับใจความได้นะท่านกันนั่งฟังอยู่ เราก็ถวายพระไตรไปหนึ่งชุดพระครูแล้วก็ถวายเครื่องอัฐบริกรรมอย่างมากมาย ท่านทุกคนที่เกิดมาเนี่ยนะเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ผมจับใจความนะท่านก็เล่าเรื่องเทศไปทุกเปิดพระทั่วไปแหละ แต่ที่สำคัญเลยบอกว่า ทุกคนที่ล่วงลับดับจิตไปแล้วต้องเกิดอย่างแน่นอนถ้ายกเว้นจะพระอรหันต์พระอะไรเงี้ยสำเร็จแล้วพวกนี้ไม่มาเกิดแต่พระไอ้จะมนุษย์เราเนี่ยทุกคนเลยเป็นคำว่า ผู้ที่เกิดมาแล้วเนี่ยดับขันไปแล้วเนี่ย จะต้องลงมาเกิดอย่างแน่นอนก็แล้วแต่ว่าจะเกิดเป็นอะไร เราก็ไม่รู้ว่าชาติปางก่อนทำอะไรมาชาตินี้ก็มาเกิดเป็นอย่างเนี้ยพรสงฆ์ก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดมาก็ชอบพูดชอบ ชอบ ช่วยเหลือเขามาตั้งแต่เล็กอ่ะมีใจอดอ้อมอารีเมตตาเขาผูกพันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วท่านว่างั้นเนี่ย เออ บางคนก็อาฆาตลาดตระเวนกันมาอะไรแล้วแต่ท่านก็แล้วแต่ความเกิดความ ละได้จับจิตจับใจได้เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา นะคนที่เอายึดเหนี่ยวไปทางพุทธศาสนาก็จะลืม อาฆาตลืมอิจฉาริษยา นะฟังพระบ่อยๆนะโยมนะเขาว่างั้นนะ ผมก็เป็นเป็น ผมไม่ใช่เป็นประธานเราก็เป็นคนจัดงาน ให้กับแม่แม่ผมก็แม่ยายก็จะเจ็ดสิบแล้ว ก็ต้องทำช่วยแม่ช่วยพ่อตา นะ ก็เนี่ยพระเขาบอกว่าท่านที่เกิดมาแล้วเนี่ยเอาองค์องค์แรกผ่านไป องค์ที่สองเขาก็ดูดีเหมือนกันนะครับหน้าตาเขาก็ สวยงาม เล่าเรื่องเล่าเรื่อง พระเขาเทศเมื่อวานพระครู จากคณะตำบล อะไรอะ นครนายกอยู่ทางนู้นนะนะ หลายองค์พระเมื่อมาสิบวัดแต่เจ็ดสิบองค์หาหมดเลยได้เจ็ดสิบองค์ ถวายไปเลย นะองค์ละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่องค์ใหญ่ก็สองพันองค์เล็กก็ ห้าร้อยแล้วยังไงเนี่ยนะใส่ซองไป และส่วน เจ้าคณะอำเภอก็สองสี่พันเขาถวาย นี่องค์ที่สองนะครับสวยงามมีดวงจิตดวงตาดวงใจด้วยนะครับเส้นวาสนาขึ้นเติมเลยแถมด้วยอะไรนะ อ่าผงวิเศษเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเหลืองเขียวก้านมะลินะเนี่ยเขาเรียกเขียวก้านมะลิดูให้ดีนะจะออกไปเขียวเป็นก้านมะลินะ หน้าตาดีนะครับสวยงามจริงๆพระองค์ที่สอง เป็นพระสมเด็จนะ นี่พรสงฆ์ก็เล่าเรื่องของพรสงฆ์ให้ฟังนะครับ ไป ทำบุญก็ว่าทุกคน ที่ อยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละถ้าดับจิตลงไปแล้วเนี่ยจะต้องไปเกิดอย่างแน่นอนว่าจะเกิดเป็นอะไรนะ อืมเนี่ยก็น่าคิดอยู่นะ ไอเนี้ยเราทำดีก็ต้องเกิดที่ดี ทำไม่ดีก็จะเกิดที่ไม่ดีถ้าอย่างนั้นนะมั้งคงจะเป็นอย่างนั้นจะไปคิดอะไรมากนะอนาคตข้างหน้าปัจจุบันนะดูพรสงฆ์ก็ ถ่ายภาพพระไปด้วยนะ ให้ทำดูไปด้วยคุยกันไปด้วย คิดทำคิดดีทำดีพูดดี มีจิตใจอดอ้อมอารีเมตตาเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน นะมันก็ อืมทำให้เราดีนะนี่องค์ที่สองนะครับ เนี่ยเนี่ยพระท่าน โอ้โหพระบ้านนอกเขาแจ๋ว ผมชอบมีแต่หลวงตาทั้งนั้นแหละพระหนุ่มๆนะจะไม่มีทักองค์ นะครับ วัดที่ผมไปบำเพ็ญกุศลศพเนี่ยก็มีแค่ห้าองค์ องค์ที่สองนะครับ เขียวก้านมะลิเลยนะครับอันนี้อ่าชมกันไป องค์ที่สามนี่ก็โอ้โห งดงามนะ พระแต่ละองค์ พระสงฆ์ได้จัดให้ดูแต่พระเหลืองๆวันนี้นะ โอ้โหงามจริงๆเขียวก้านมะลิทั้งนั้นแหละครับจะว่าเหลืองเลยนะ เรียกว่าเขียวก้านมะลิ เหลืองดอกคูณเหลืองอะไรก็ไปอีกแบบนึงนะ เหลืองก้านมะลิอ้าวสวยนะครับเป็นสมเด็จ องค์นี้ไม่มีเส้นวาสนาแต่โอ้โหผงอิทธิเจ หรือเรียกว่าผงพิเศษยังขาวนวลขึ้นมานะครับ เออ อิ่มกลับมาก็อิ่มบุญอิ่มใจแล้วครับไปทำบุญบ้านนอกนะว่าตั้งใจ ผ้าไตร สิบแปดชุดพร้อมด้วย ผ้าสบงอีก เกือบร้อยผืนซื้อไปทำบุญ บ้านเราก็มีขายแต่เราก็เอาไป สังฆทานชุดใหญ่ชุดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะทำให้กับ ถวายพระพุทธรูปอีกหน้าตักเก้านิ้วอีกองค์ เนี่ย ผมได้เงินจากเพื่อนๆพี่ๆ ตรงนี้ก็เนี่ยแหละอนุโมทนาบุญว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสวดมนต์และกรวดน้ำ แผ่เมตตาบทใหญ่ให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่ได้ร่วมโมทนาบุญ นะผมได้ตังมาเลี้ยงสุนัขส่วนหนึ่งก็ทำบุญไปส่วนหนึ่งเขาบอกแล้วนะ สร้างสมเด็จโตบ้างอะไรบ้างอันนี้ไปทำบุญคนตายก่อน ญาติญาติเป็นญาตินะถ้าไม่ใช่ญาติก็คงแม่ ยายก็คือแม่ของแม่ยายเนี่ยอ้าวนี่ครับผ่านพ้นไปแต่ ประการสุดท้ายที่ฟังเทศเมื่อคืน ผู้ที่เกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องดับจิตลงไปอย่างแน่นอนดับจิต ไปแล้วเนี่ยจะต้องมาเกิดอย่างแน่นอนในโลกมนุษย์แต่จะเกิดเป็นอะไรเราไม่รู้นะครับ จะเกิดเป็นนกเป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่พูดดีกว่านะ เราแล้วแต่ทำกรรมไว้ถ้าทำดีก็ได้เกิดที่ดีถ้าทำไม่ดีก็ อ่า ได้ ได้เกิดเอาแล้วก็ไปไปเจอ อีกองค์หนึ่งเขาอ่า ปาปกถาอยู่หน้าเมนนู่นนะอ้าวเดี๋ยวตอนที่เขาเอาเมนขึ้นเอาศพขึ้นเมนแล้วเขาก็พูดดีนะองค์นั้นนะ เขาก็พูดดีเขาบอกว่ามีลุงคนหนึ่งชื่ออาแปะอาแปะ มีลูกสิบสามคนเนี่ย ชื่ออาแปะอะไรไม่รู้มีลูกสิบสามคน ตอนที่แกอยู่เนี่ยแกไม่ทำบุญเลยนะแกเห็นพระเนี่ยแกไม่ทำบุญและแกไม่สนับสนุนในเรื่องการทำบุญใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เขาไปปักกถาอยู่หน้าเมนนะก่อนที่ เมนอันนี้ศพขึ้นเมนแล้วไม่ใช่พระเทศนะอันนี้ไม่ได้เทศ ก็ยังบอกอีกว่า เออ ไอ้นี่ไอ้ อะไรนะ เออ แกก็อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกแกตายสองเที่ยวอายุเจ็ดสิบหก อ่าตอนที่แกตายเที่ยวแรกนะแกมีลูกอยู่สิบสามคนนะแกเป็นคนจีนด้วยแกไม่ทำบุญไม่ทำอะไร เห็นพระมาก็ไม่ทำบุญเห็นเมียไปทำบุญแกก็ไม่ส่งเสริม แกก็ไม่อยากให้ไปทำบุญ ทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่าเขาว่างั้นนะเออเขาก็เทศอยู่หน้าเมนน่ะ เขาเล่นอยู่ประมาณสิบพระเขาแสดงเขาเรียกอะไรนะปาปะกะปาธรรมปะกะกตาถาอะไรเนี่ย นะ ก็เลย ปาปะกะกถาอยู่นะ ก็เลย ไม่ ไม่ ไม่ให้เมียทำบุญไม่ให้ใครทำบุญแต่หลังจากนั้นมาแกก็ ตายแกก็ตายตอนอายุเจ็ดสิบหก พอตายแกก็ ตายไปตอนนั้นช่วงนั้นแกก็ยังไม่อันนี้นี่ฟังเมื่อวานเลยนะ แต่คนแต่ก่อนนะถ้ายังไม่ถึงหกโมงเย็นเขาจะไม่ฉีดยาหรือจะไม่ลงลงอะไรนะเขาก็ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ย ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยตายไปสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้ว ก็ตั้งอยู่บนเตียงโต๊ะตอนนะรอจะลดน้ำมาตัวมันยังอ่อนอยู่พระเขาว่างั้นนะ นี่องค์ที่สามนะครับ ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โหผงพิเศษขึ้นขาวทั้งองค์เลยนะครับองค์ที่สามข้างหลังสวยงามมากนะครับ ก็ยังไม่ได้เอาขึ้น ลงลง ถ้าก็เดี๋ยวเดียวอาแปะอายุเจ็ดสิบหกนั่นน่ะ แกลุกขึ้นนั่งเดี๋ยวพอจนจะทุ่มหนึ่งอ่ะหกโมงเย็นเนี่ยแกก็ลุกลุกขึ้นนั่งเฉยอ่ะพอนั่งมาแล้วก็ อ้าวองค์ที่สาม องค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่ พอลุกขึ้นนั่งมานะเขาฟังเมื่อวานนะมันก็ดีเหมือนกัน พอลุกขึ้นนั่งมาอะไรเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคนก็ตกใจเฮ้ยคนตายแล้วฟื้นได้ไงวะ เออ ทีนี้ลูกๆแกก็เยอะเนี่ยโอ้ตกอกตกใจก็ทำไงก็ดีวะ พ่อแกก็บอกว่าพ่อยังไม่ตาย พ่อไปเจอ อ่า คนที่ตายแล้วเยอะแยะไปหมดตะกอจะขอจะตา สิงตาสุกตาอะไรพ่อไปเจอมาหมดแล้วเตียยังไม่ตาย แต่เตีย ฟื้นขึ้นมาเนี่ยจะให้ทำไงต่อ ก็ยังไม่ตายก็ทำไง คนบ้านก็อกตกใจคนนั้นก็ลูกหลานเต็มเลย ตอนระหว่างที่แกยังไม่ตายแกชอบแกชอบหนังโป๊แกชอบชอบดูหนังโป๊ชอบดูดนตรี พวกอะไรเงี้ย พอโป๊หมดพอโป๊นะแกชอบดูนะ แกชอบดูมากนะ แกไม่ อะไรเลยนะครับแกชอบดู ดนตรีก็มีหนังแกก็หนังเอาหนังมาฉายก็จะหนังโป๊ ดิอะไรดนตรีแกตกโป๊หมดแต่งจงว่าแวมนะ แกชอบมากทางนู้นเขาบอกมาว่าแกนี่ จิตวิปริตอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าตายไปแล้วก็ขอเอ้ยนี่แกเกิดมาแล้วเนี่ย พอแกก็หันไปหันมาจะไปหยิบน้ำหยิบข้าวหยิบปลาของใครเขากิน กินไม่ได้แกไม่ทำบุญมาแกว่างั้น เออแกเล่าให้ฟัง ก็ ในที่สุดแกก็ลง แกก็ฟื้นขึ้นมาแกก็มาเล่า บอกโอ้โหกูไปเจอมาแล้ว เมืองยมบาล เจอเห็นคนนั้นคนนี้ไปหมดแกก็เล่าไปหลายๆอย่างพระเขาเล่าบอกว่า หลังมาแกเลิกหมดเลยแกฟื้นขึ้นมาอายุเจ็ดสิบหกจนอายุเก้าสิบเนี่ยตายไปครั้งที่สองก่อนตายเนี่ยแกทำบุญมากใส่บุญใส่บาตรทำอะไรสารพัดที่จะช่วยให้ นะกับกษัตริย์ทางวัดศาสนาอาหารการกินบอกลูกเมียให้ช่วยทำบุญกัน เพราะอะไรอ่ะมึงไม่ต้องมาให้กูดูแล้วหนังปุงหนังโป๊นี่อะไรอะไรทะลึ่งตึงตังกูไม่ชอบเลยกูไม่เอาแล้ว กูกูจะสร้างแต่คุณงานความดีกูไปเจอมาแล้วแกเจออะไรมาแก เขาบอกเขาลูกๆก็ถามพ่อเตี่ยไปเจออะไรมา ไปเจออะไรมา เจอมาสิกูไปเจอมาแล้วกูเห็นแล้วไอ้พวกทางนี้มันทำยังไงยังไงเป็นอะไรมั่ง กูไม่เล่าหรอกแต่กูไปเจอมาหมดแล้ว นะแกบอกแต่อาหารการกินนะกูเอาไม่ได้เลยละกินเขาไม่ได้เลย ในที่สุดแกก็ นี่ข้างหลังนะครับ องค์ที่สี่นะครับสวยงามมากนะเนื้อธรรมชาติ คนเก่าๆก็สร้าง นี่ผมฟังพระเขาเล่าเมื่อวานนะคนละองค์กันมาเทศกับ เทศกับไอ้นี่คนละองค์นะ เอาองค์สุดท้ายนะครับให้พบกับพระสวยงามอีกองค์ พอส่งไปงานญาติญาติเลยมาเล่าสู่กันฟัง ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข กลับมาแกก็ทำบุญ บอกลูกหลานทำบุญไปเถอะได้แน่นอนได้พบได้เจอแน่นอนไอ้สิ่งที่เห็นเห็นอยู่บนโลกมนุษย์เราเนี่ยเนี่ยมันเป็น ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะเป็นของลวงตาเอาตาไม่ดูหนังแล้วมาเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ชอบแล้วหนังอย่างนี้ เรื่องธรรมะธรรมพระอะไรก็ว่าแกชอบอย่างนั้นไปงั้นเลยขับไปคนละเรื่องเนี่ย แล้วแกตายรอบสองแกก็ไม่ฟื้นนะ เขาคงได้เจอสิ่งที่ดีแกเล่าให้ฟังนะครับพระเขาเล่า อยู่หน้าเมนนะอันนี้เขาเรียก ปาปกกถาเขาว่างั้นนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมาปรารถนา พรสงฆ์ก็เล่าสิ่ง เก็บเกี่ยว ความรู้มาให้ฟังกันนะครับเป็นแค่ ความรู้จากที่พระเขา เทศนาเมื่อวานนั้น นะหากว่าไม่ไม่เทศก็คงจะ ไม่ได้รู้สิ่งตรงนี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์เชขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มีน้ำใจ นะครับโอนเงิน บูชาพระบ้างขอบคุณพี่สมเกียรติเนี่ยพี่พรสงฆ์พระองค์โน้นองค์นี้ยังว่างไหม เนี่ยก็ยังอยู่ยังไม่มีเวลาค้นให้ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวให้ทุกคนเลยนะครับ เนี่ย มีความสุขมากๆคิดอะไรสมความปรารถนาปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ นะครับอยู่สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละครับพวกเรา ฟังธรรมะเขาเล่าก็ว่ากันไปนะ ในโลกนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ ตายแล้วได้เกิดลงมาเกิดแน่อยากได้ดอนเกิดดีไม่ดีคนทำไม่ดีก็จะเกิดเป็นอะไรก็ว่ากันไปพระเขาว่านะ ผมก็ได้ ฟังแล้วก็ มาเล่าแต่ฟังอาเตี่ยคนเนี้ยนะแก แกชอบเอ่อ ดูหนังโป๊ชอบดูอะไรหลังๆมาแกก็ เลิกหมดเลยนะแกไปอายุเจ็ดสิบหกตายแกก็ฟื้นแกมาเล่าลูกแกมีสิบสามคน เล่าให้ฟังหมดอย่างนั้นอย่างนี้นะลูกนะมันไม่ใช่เป็นอย่าง ตายไปเนี่ยบุญที่เตี่ยเคยบอกกับเองไม่ต้องทำไม่ต้องเถิมเออเองกลับทำไปเถอะอย่างแน่นอน ได้เจอแน่สิ่งดีๆนะครับช่วยเหลือสังคมอะไรดีหมดเลยเตี่ยแกเล่าอย่างนั้นเนี่ย แต่ไม่ดีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ทำแกเล่าบอกแกไม่ทำแล้วแกก็จะไม่ได้รับอะไรเขาลงให้เกิดมาใหม่ ให้เกิดมาแล้วมาเล่าให้ลูกสิบสามคนฟัง ลูกแกนะมีทั้งหนังทั้งลิเกอีกคนนี้มีลิเกคนหนังคนนี้มีดนตรีอีกคนนั้นมีโขนอีกคนนั้นมี อะไรเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยแกก็จัดวันแกตายก็จัดให้แกหมดทุกอย่างเลยที่แก ชอบนะแต่ว่าในช่วงที่แก ก่อนตายนั่นนะแกชอบแบบนี้แต่หลังจากแกตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย แกไม่ชอบเลยแต่ลูกแกก็จัดให้นะครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา นะครับคิดเงินได้มากองคิดทองมากมายขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์เชผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ร่วม โมทนาทำบุญกับผมนะครับ ก็ก็ได้เงินไปก็ไปทำตรงนี้แหละถวายพระบ้านนอก นะพระวัดต่างจังหวัดถือถือว่าดีมากๆนะ กลับมาก็นอนยิ้มตกคืนขวัญ นี่องค์สุดท้าย ฝันว่าเขาเขียนเป็นภาษา จะออกไปทางบาลีหรือทาง อะไรอย่างนั้นเขียนไปทาง ภาษาขอมนะเขาบอกว่า อะไรนะผมจำได้ตัวหนึ่งเขาเขียนมาสองตัวตัวเบลเลอร์ อะไรนะ อะไรนะ ผู้ปฏิบัติแห่งธรรมเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะเราก็ตกใจเฮ้ยอ่านหน่อยที่ว่าให้ใครอ่านก็อ่านไม่ออกแต่เราอ่านออก นะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วโอ้โห ยังไม่ทันตายเลยได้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 ความยมเยยแล้วชมเชยแล้วว่าผู้ปฏิบัติแห่งธรรมขอบคุณมากนะครับโชคดีมีเงินใช้มีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ